สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่รอริน channel นะครับวันศุกร์ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นำท่านผู้ชมมาที่ด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยชื่อเต็มๆก็คือสถานทูตสหพันธรัฐรัสเซียนะครับก็ปกครองด้วยระบอบรูปแบบรัฐแบบนั้นก็เป็นกิจกรรมแสดงออก คัดค้านต่อต้านสงครามเรียกว่ารัสเซีย รุกรานยูเครนว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับภายใต้แฮชแท็กร่วมกันอธิษฐานให้ยูเครน stop ปูตินอะไรอย่างนี้นะครับปูตินก็เป็นท่านประธานาธิบดีผู้นำของทางรัสเซียนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีว่าการวางมาตรการต่างๆเมื่อวานนี้ประกาศออกมานะครับว่า เรียกว่ายกระดับการดูแลความปลอดภัยทั้งสถานทูตรัสเซียทั้งสถานทูตยูเครนทั้งสถานทูตต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในซอยตรอกนี้ก็ถือว่าแคบอยู่ถนน2เลนกลับไปกลับมาก็ถือว่าได้รับการเอื้ออำนวยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็คือว่าเอื้อไม่เอื้อก็ไม่รู้แหละเพราะว่ามวลชนโดยเฉพาะ มวลชนก็จำนวนหนึ่งนะครับสื่อมวลชนยูทูบเบอร์อะไรต่างๆก็จะเยอะถนนก็เลยต้องพยายามเบี่ยงสลับกันข้ามเลนไปนะครับก็จับตาว่าจะมีการ เรียกว่า ผิดพรกฉุกเฉินว่าด้วยการป้องกันโควิดอะไรของคุณประยุทธ์หรือเปล่านะครับ วาระนี้ก็จะเห็นความ การแสดงเจตจำนงของทางมีฝรั่งมังค่าที่ถือธงฟ้าเหลืองนะครับไม่ใช่ธงอะไรนะเป็นธงชาติของยูเครนเขา หลังจาก ที่ถูกรุกรานว่าอย่างนั้นแหละ การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรก็ถือว่า เป็นไปด้วยความอย่างนี้แหละครับยากลำบากก็ยากลำบาก ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็คงจะเข้าใจสถานการณ์นะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็มีการชุมนุมอะไรกันมาบ่อยบ้าง รอบนี้ยังไม่มีปรากฏการชู3นิ้ว4นิ้วอะไรนะครับแต่นิ้วกลางอาจจะมีก็ไม่ขออนุญาตนำมาเนี่ยก็ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความร่วมมืออย่างนี้แหละนะครับการแสดงออกก็ สมมาพาควรในระดับที่5 นาที 10 นาทีด้านหน้าสถานทูตบนพื้นผิวการจราจรจากนั้นก็ขอความร่วมมือไปอยู่ฟุตบาทด้านฝั่งตรงข้ามนะครับก็ถือว่าเอื้ออำนวยให้แสดงออกต่อกันได้เข้าใจว่ามีเจ้าหน้าที่สถานทูต ออกมาด้วยนะครับก็คงจะมาสังเกตการ นะครับวันนี้ สถานทูตสหพันธรัฐรัสเซียก็เหมือนว่าปิดทำการอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นมาตรการ ซึ่งสามารถเข้าใจกันได้นะครับ นะครับท่านผู้ชมก็นำบรรยากาศมาฝากก็แล้วกันเป็นกิจกรรมแรกหลังจากวันสองวันที่ผ่านมาก่อนวันศุกร์ก็คือภายในสัปดาห์นี้แหละถึงท้ายเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักก็อยู่ในเดือนนี้ มีการประกาศที่จะใช้กำลังทหารโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของทางรัสเซีย หลังจากรับรองรัฐเอกราช ประมาณ2รัฐในทางตะวันออกของยูเครนชายแดนติดกับรัสเซียอย่างที่รับรู้รับทราบกันดี ปฏิกิริยาต่างๆของทั้งผู้นำไทยผู้นำชาติอื่นๆนะครับก็มีหลากหลาย ส่วนทางจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ถือว่าสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางรัสเซียนั่นแหละถ้าแบ่งเป็นขั้วตะวันตกก็คือฝรั่งมังค่าอเมริกาอะไรแล้วก็ทางตะวันออกทางรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตั้งแต่ควันหลงสงครามเย็นก็คงจะว่ากันไปไม่ได้ควันหลงสงครามก่อการร้ายที่ไอ้การอ้ออเมริกาก่อขึ้นก็ว่า ก็คงจะว่ากันไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับ หรือว่าท่าทีก็คงจะเป็นขอให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้นไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปกว่านี้นั่นก็คือคำกลางๆอย่างนี้แต่ว่ารูปธรรมการแสดงออกก็ต้องดูนะครับ อย่างไรก็ตาม การคัดค้านสงคราม ในมุมมองของรอริน channel นั้นก็คือว่ามันเป็นด้านในแง่ของมนุษยธรรมธรรมที่แสดงให้เห็นว่ามีความเป็นมนุษย์นะครับก็คือมนุษยธรรม ก็สมควรที่จะแสดงออกอยู่แล้วนะครับโลกใบนี้ เกิดมา กี่แสนปีมนุษย์เกิดมาไม่กี่หมื่นปี โลกใบนี้ดาวเคราะห์สีน้ำเงินก็บอบช้ำจากการห้ำหั่นฆ่าฟันกันไม่ว่าจากความต่างทางลัทธิทางการเมืองไม่ว่าจากความต่างลัทธิทางศาสนาไม่ว่าจากความต่างเชื้อชาติอะไรต่างๆก็บอบช้ำกันมามากแล้วนะครับ จากสงครามอะไรต่างๆและแน่นอน สุสานที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะบนผืนทรายที่อเมริกาไปทำไว้แถวตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นสุสานจากที่ไหนก็ตามมันก็จะเป็นกองกำไรของผู้ค้าอาวุธเป็นกองกำไรของ ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากสงครามว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในแง่หนึ่งการคัดค้านประท้วงสงครามนี่ยายเป้ามาก่อนเอามาสงครามก่อนคุณมาทำอะไรรัสเซียยูเครนอะไรแสดงออกความเป็นมนุษยธรรมถึงขบวนการเคลื่อนไหวราษฎรหรือประชาชนคนไทยหน่อย
คนเรานะถ้าอยู่แบบทำมาหากินไม่คิดเป็นใหญ่เป็นโตนะไม่รังแกกันนะเราอยู่แบบสันตินะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่พวกนี้มันบ้าอำนาจ นิดๆหน่อยๆมันก็จะฆ่ากันตายไอ้ชิบหายมึงมาเป็นอีเป้ามั่งหรือแดกน้ำพริกก็แดกได้ไอ้เหี้ยพวกนี้มันสุขสบายเกินไปมันเข่นฆ่ากันแล้ว เราเนี่ยก็เปรียบเสมือนสัตว์มนุษย์ใช่ไหม ทำไมเราจะต้องมาเข่นฆ่ากันล่ะไอ้ชิบหายพวกนี้มันบ้ามันเป็นโรคจิตไง
วันนี้ยายเป้ามาต้องการแสดงออกสื่อสารอะไร
ไม่เราก็มาแบบ
เราฝักใฝ่ฝ่ายน้องฝ่ายไหนอะไรหรือเปล่านี่เขาลบกัน
เราไม่มีฝักไหนเราประชาธิปไตยไม่อยากให้ฆ่ากันทุกประเทศเนี่ยทำมาหากินก็ดีแล้วใช่ไหม คนเรามันก็เจริญก้าวหน้าถ้าเราไม่คิดแบบไม่ดีอย่างเงี้ยเราคิดดีๆมันก็ดีหมดใช่ไหมถ้าเราคิดไม่ดีมันก็เดือดร้อนน่ะคนเราอ่ะ ทำไมล่ะ มันก็เป็นคนเราก็เป็นคนใช่ไหมทำไมจะต้องมาเข่นฆ่ากันด้วยอำนาจอะไร แบบอยากเป็นใหญ่เป็นโตไอ้เหี้ยเอาปืนเอาอะไรมายิงกันและไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ แต่ว่า ถ้าอย่างเราเรียกร้องประชาธิปไตยนี่คือว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราสิทธิ์ที่ทั่วโลกเขาเป็นประชาธิปไตยหมดแล้วมึงยังมาฆ่ากันมายิงกันมึงดูประเทศที่มันมีสงครามที่มันมีอะไรดีขึ้นไอ้ซัดดำก็เหมือนหมาเลยเห็นไหมต้องตายในรู
อ้าวสุดท้ายฝากถึงต้องให้กำลังใจทางนี่แหละประชาชนผู้ที่ถูกรุกรานก็คือยูเครนนะให้กำลังใจเป็นภาษาไทยนี่แหละเดี๋ยวรอริน channel จะแปลให้เองถ้าแปลได้นะแปลเป็นเขมรก่อนแล้วก็แปลเป็นยูเครน
ก็ทุกประเทศเขาก็สันติกันหมดแล้วนะคะแต่ทำไมคุณยังมาคิดเข่นฆ่ากันเองมันจะมีอะไรดีขึ้น คนเรามันกินก็แค่อิ่มแล้ว แล้วถ้ามีสงครามมาดูสิไอ้พม่าน่ะเป็นยังไงเขมรเป็นยังไง เวียดนามเป็นยังไงเวียดนามตั้งแต่ยายเป็นสาวๆเลยนะที่มัน พอกะเย็นมาพอเช้ามาเนี่ยไอ้เครื่องบินของสหรัฐขึ้นแล้วขึ้นไปทิ้งลูกระเบิดเวียดนามเหนือเวียดนามใต้มันทะเลาะกันตอนนั้นน่ะแต่แม้มีอะไรดีแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกสงครามแล้วเวียดนามก็เจริญจะตายเดี๋ยวนี้อะไรเขาก็เอา ขนาด เปิดที่ให้พวก นักธุรกิจไปทำธุรกิจ เขาก็เอาถูกๆใช่ไหม คนเราถ้ามีเมืองพอน่ะที่นั่นมันก็เจริญแต่คนเราถ้าไม่มีเมืองพอ มึงก็แดกลูกปืนแดก อะไรไอสารเคมีกันไปเถอะ
อ้าวโอเคขอบคุณป้าเป้ามากครับ
จ้ะ
นี่แหละครับแน่นอนป้าเป้าพูดชัดเจนนะครับ เขาเรียกว่านักประชาธิปไตยนะครับก็ต้องมีหลักการพื้นฐานด้านหนึ่งละเพราะว่าประชาธิปไตยก็คือการขับเคลื่อนหรืออะไรต่างๆภายใต้พื้นฐานของการไม่ใช้ความรุนแรงมันถึงเกิดเป็นประชาธิปไตยขึ้นมาทะเลาะถกเถียงกันก็เรียกว่าเลือกตั้งใช้ระบบโหวตอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใครจะผ่านแพ้เลือกตั้งแล้วก็มาล้มเลือกตั้งเป่านกหวีดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยถ้ายึดมั่นในประชาธิปไตยมันก็ต้องพูดเรื่องสันติวิธีพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับการคัดค้านสงครามจึงเป็นวิสัยของนักประชาธิปไตยนะครับอ้าวว่าจะพูดอะไรไปยาวๆหน่อยก็เอาของป้าเป้านี่แหละเทปนี้เอาบรรยากาศมาฝากนะครับสำหรับ การคัดค้านต่อต้านการ รุกราน ยูเครนโดยรัสเซียนะครับส่วนเหตุผลกลใดอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปแหละมันก็มีผลประโยชน์ทางขั้วอำนาจตะวันออกตะวันตกอะไรนักวิชาการต่างๆหรือว่าทำโลกโซเชียลนะครับก็แสดงความเห็นกันโอ้ยคัดค้านอย่างนั้นคัดค้านอย่างนี้แต่ไร้ผลนะถ้าไม่ปฏิบัติการคำว่าอธิษฐานให้ยูเครนอธิษฐานให้มวลมนุษยชาติอธิษฐานก็คือการปฏิบัตินะครับไม่ใช่แบบว่า พูดในหน้าเฟซหน้าวออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ มันก็ยังไม่เพียงพอเป็นพลังทางโซเชียลอยู่การแสดงออกลักษณะนี้อย่างที่เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็อำนวยความสะดวกทั้งการจราจรทั้งการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆมีชาวต่างชาติอะไรมาด้วย ภาษาก็แปลได้บ้างถ้าเป็นภาษาอังกฤษนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเป็นคำขวัญภายใต้แฮชแท็กของเขาก็คือ save Ukraine อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าอะไร pray for Ukraine อธิษฐานให้ยูเครนแล้วก็ stop Putin ก็คือ ก็ต้องพุ่งไปที่การ stop อาจจะเรียกได้ว่าผู้รุกรานนะครับก็ตรงไปตรงมาอย่างนั้น อ้าวก็เอามาฝากกันเดี๋ยวมีอะไรเป็นเทปที่น่าสนใจก็จะนำมาฝากในประเด็นนี้อีกนะครับคงไม่วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยอะไรกันมากมายให้เป็นการแสดงออกบนพื้นฐานของการไม่ใช้ความรุนแรงก็แล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่สถานทูตก็เกาหัวงอกๆท่านก็เข้าไปแล้วแหละท่านก็มาสังเกตการ อ้าวขอสันติจงมีแด่ทุกท่านที่ปรารถนานะครับ
Stop Putin! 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 Stop Putin!